ความฝันนี่มันคือเป้าหมายนี่แหละนะครับเราต้องแปลงความฝันให้เป็นเป้าหมายให้ได้ นะครับเมื่อไหร่ที่เรามีความฝันความฝันเนี่ยมันจะเป็นตัวขับเคลื่อนเป็นตัวที่ทำให้เราจินตนาการเจิดจ้าแล้วมันจะกลายเป็นเป้าหมาย ฝันก็แล้วก็แล้วความฝันไม่มีขีดจำกัดความฝันไม่มีต้นทุน ทุกอย่างเริ่มต้นที่ความฝันสำคัญคือเราอย่าหยุดที่จะฝันจนกว่าความฝันนั้นจะเป็นจริงนะฮะ แล้วความเชื่อหลังจากที่เป็นฝันแล้วก็คือ belief ความเชื่อเนี่ย วันนี้ที่พวกเรามานั่งเนี่ยพวกเรารู้ไหมว่าอาจารย์กำลังทำอะไร อาจารย์กำลังเปลี่ยนความเชื่อของพวกเรา เปลี่ยนความเชื่อที่พวกเราคิดว่าการลงทุนอสังหาริมทรัพย์มันเป็นเรื่องของคนรวย มันเป็นเรื่องของคนมีทุน มันเป็นเรื่องที่ห่างไกลสำหรับพวกเราที่เป็นคนจนๆฐานะไม่ดีจะสามารถสำเร็จได้ อาจารย์พิสูจน์ด้วยตัวเองว่ามันทำได้ คุณไม่ต้องมีร้อยล้านพันล้านแล้วคุณถึงจะทำและอาจารย์ก็บอกพวกเราว่าเฮ้ยมันทำได้แล้วปรากฏว่ามีพวกเราทำได้คนแล้วคนเล่าคนแล้วคนเล่านี่คืออาจารย์กำลังเปลี่ยนความเชื่อเมื่อเรามีความเชื่อเราจะมีพลังและจะก้าวเดินแล้วเราก็เข้าสู่ A D B A คือ action เราจะลงมือ เราจะลงมือทำแบบเขาจะว่า massive action หรือลงทุนมหาศาล ในการลงทุนเนี่ยมันจะมีสามอย่างที่อาจารย์จะบอกพวกเราว่าอาจารย์หนูจะไปเริ่มยังไงผมจะไปเริ่มยังไงณวันนี้ผมบอกพวกเราเลยคือประเด็นที่หนึ่ง คือเราต้องมุ่งมั่นฝึกฝนตนจนเต็มสุดความเป็นคนจะเข้าถึงได้ อาจารย์ทำให้พวกเราดู ว่าจบด็อกเตอร์แล้วยังเรียนทุกวันยังดูข่าวสารยังเรียนรู้ยังนึกถึงสิ่งที่ได้เปิดดูตลอดเวลาเพื่อที่จะพัฒนาตัวเอง นะครับพวกเราก็พัฒนาตัวเองเรายังไม่รู้อะไรเราพุ่งเป้าที่ตรงนั้นตอนนี้เรายังไม่รู้เรื่องก่อสร้างไม่รู้เรื่องการลงทุนอสังหาไม่รู้เรื่องการขายไม่รู้เรื่องการยิงแอดไม่รู้เรื่องอะไรเราพุ่งเข้าไปตรงนั้นเพื่อที่จะให้เราเติบโตขึ้นทุกวันดีขึ้นทุกวันเราไม่ต้องไปแข่งกับใคร อาจารย์ไม่ได้สนใจแข่งกับใครเลยนะใครจะเป็นโค้ชใครจะเป็นขึ้นโครงการอาจารย์ไม่ได้สนใจอาจารย์แข่งกับอาจารย์เมื่อวาน อาจารย์ต้องดีกว่าอาจารย์คนเมื่อวาน โอเคไหมฮะมุ่งมั่นฝึกฝนตนจนเต็มสุดความเป็นคนจะเข้าถึงได้ประเด็นที่สองก็ฝึกตนเป็นผู้ให้โดยไม่หวังผล อาจารย์มายืนพูดกับพวกเราเนี่ยนะอาจารย์ฝึกพูดอาจารย์เป็นพิธีกรตั้งแต่หกโมงเช้ายันห้าทุ่มฟรีฟรีไม่พอควักตังจ่าย แสดงว่าเราทำงานฟรีไหม อาจารย์เป็นคนหนึ่งที่ทำงานฟรีเยอะมากนะฮะอาจารย์รู้พวกเราสำเร็จหลายคนที่อยู่ในห้องนี้ทำงานฟรี ไอ้อย่างทนเนี่ยพอเขาได้ตังค์มาเขาจะไปทำบุญทำอะไรเยอะแยะมากมายเลยแล้วเขาจะเป็นคนดีที่ที่สังคม ช่วยเหลือโอบอุ้มแล้วเวลาที่เขาตกอับเข้าตาจนมันจะมีมือที่มองไม่เห็นมาช่วย นี่คืออานิสงส์การให้ ในห้องนี้ก็มี มีหลายคนนะครับยังอยู่ไหนไม่รู้ อาจารย์หาไม่เจอละ เขาจะช่วยเหลือคนโน้นคนนี้โดยไม่หวังผลวันหนึ่งสิ่งดีๆที่เข้ามาก็เป็นโอกาสของพวกเขาเกิดขึ้น นี่ผมบอกพวกเรานะเมื่อก่อนมีลูกศิษย์คนหนึ่ง เขาทำงานฟรีให้กับบริษัทญี่ปุ่นที่เขาเคยทำเป็น engineer แล้วเขาลามาทำธุรกิจแต่เขา train ให้อีกสามปีบริษัทบอกว่าคุณวางบิลมาสิว่าคุณคิดเท่าไหร่สามเดือนที่คุณ train คนของผมต่อให้คุณเนี่ยเขาบอกไม่เอามันถือว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำผมช่วย เขาบอกเฮ้ยถ้างั้นคุณมาคุยกับผมผู้บริหารบริษัทญี่ปุ่นเรียกมาคุย ปกติซื้อ chiller หรือว่าเครื่องทำความเย็นนี่ยี่สิบสามสิบล้านคุณต้องวาง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนเจ็ดวันคุณต้องวาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณถึงจะเอาของออกจากบริษัทได้เขาบอกผมให้เครดิตคุณเอาไปเต็มที่เลย ปีที่แล้วเขามียอดขายสองร้อยสี่สิบล้านเริ่มจากศูนย์ นี่คืออานิสงส์การให้พวกเราต้องรู้จักให้ โอเคไหมฮะ มุ่งมั่นฝึกฝนตนจนเต็มสุดความเป็นคนจะเข้าถึงได้เป็นผู้ให้โดยไม่หวังผลสุดท้ายเลือกคบคนและสังคมที่จะพาเราไปสู่ความสำเร็จ ไม่รู้อ่ะปรบมือให้ปรบมือให้ เลือกคบคนแต่อาจารย์บอกพวกเราอะไรไม่มีหรอกคนดีร้อยเปอร์เซ็นต์ คนนี้ก็จะถูกนินทาเรื่องนี้ไม่ดีเรื่องนี้ไม่ดูที่นู้นเพราะเราไม่ต้องไปสนใจบางทีเราเลือกข้อดีเขาถ้าพุทธทาสพูดอะไรพวกเราจำได้ใช่ไหม เขามีส่วนเลวบ้างช่างหัวเขา จงเลือกเอาส่วนดีเขามีอยู่เป็นประโยชน์โลกบ้างยังน่าดู ส่วนที่เลวอย่าไปรู้ของเขาเลย จะหาคนมีดีเพียงส่วนเดียวอย่ามัวเที่ยว หาสหายเอ๋ย เหมือนหาอะไรนะเหมือนเที่ยวหาหนวดเต่าตายเปล่าเอ๋ยฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคนจริง ทุกสังคมมีคนปะปนกันเยอะแยะมากมาย แล้วคนที่เราเลือกคบก็อาจจะมีข้อดีข้อเสียเราก็มองข้ามไปนะครับเราเลือกจากข้อดีๆมาและที่สำคัญก็คือสังคมที่จะหล่อหลอมสังคมที่จะเป็นตัวกระตุ้นให้เราคิดให้เรารู้สึกลงมือทำในทางที่เราจะพัฒนาตัวเองที่เราจะดีขึ้นทุกวันทุกวัน อาจารย์เห็นพวกเราหลายคนที่อยู่บนเวทีและประสบความสำเร็จ ทนตั้งแต่วันแรกที่เจออาจารย์ไม่เคยห่างอาจารย์เลย พี่เคนไม่น่าเชื่อแกมาเจออาจารย์ก่อนทนด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่าทุกครั้งที่มีงานมีอะไรเจอหน้าตลอดถึงแม้จะไม่มีผลงานวันหนึ่งเขาก็มีผลงานและพวกเราที่เจอกันบนเวทีเนี่ยนะฮะพี่เวเนี่ยพี่เวเนี่ยจะเจออาจารย์บ่อยมากเพราะบ้านอยู่ใกล้กันไม่รู้ว่าผมวิ่งหาอาจารย์ตลอดเวลานะครับดังนั้นเขาจะคีบความรู้สึกเขาจะมีแรงผลักดันเขาจะมีเป้าหมายเขาจะมีจุดที่เขาจะไปให้ถึงแล้วเขามีคนที่ แค่ไม่เห็นหน้าเนี่ยเขาก็บอกว่าฉันมีพลังแล้ว อาจารย์ก็จะสร้างสังคมพวกเราอย่างนี้เกิดขึ้นมาเมื่อกี้อาจารย์จะบอกมีสถาบันมีกองทุนอะไรเนี่ยอาจารย์อาจจะต้องอาสาพวกรุ่นพี่ที่ทำมาแล้วช่วยมาเป็นกรรมการช่วยอะไรแล้วก็พวกเราก็จะมีโอกาสเจอกันใครที่มีโปรเจกต์ดีๆเรียนไปแล้วเอานำมาเสนอถ้ามันผ่านพวกเราก็จะได้อยู่ในกลุ่มพวกนี้นะฮะแล้วอาจารย์มีกิจกรรมอะไรเนี่ยพวกเราก็จะไปกันอาจารย์จะมีกิจกรรมไปดูงานต่างจังหวัดไปทำบุญไปนั้นพวกเราก็จะไปกันแล้วปรากฏว่ากลุ่มนี้ประสบความสำเร็จ success กันเยอะมากนี่คือสังคมหนึ่งที่อยากให้พวกเราเลือก แต่ทุกสังคมมันมีคนเลวและคนไม่ดีเออโทษทีและคนดีปะปนกันไอ้เป็นเรื่องธรรมดาที่พวกเราจะค่อยๆเลือกสรร แต่พวกเราก็พยายามที่จะเลือกคนดีถ้าเราคิดดีทำดีหวังดีรู้สึกดีแล้วคาดหวังแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นเราจะเจอคนดีในที่สุดนี่คือสิ่งที่ฝากบอกพวกเรานะครับอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่อาจารย์นำมาฝากพวกเราในวันนี้สำหรับครบรอบห้าปีรวยฝ่าวิกฤต หลายคนอาจจะบอกว่าตัวเองกำลังเจอวิกฤตหลายคนอาจจะบอกว่าตัวเองกำลังทุกข์ทรมานจากการตกงานจากการไม่มีงานทำจากหนี้ที่บีบรัดผมเห็นพวกเราหลายคนที่ไลน์แชทเข้ามาคุยนะฮะผมอยากจะบอกพวกเราว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น นะครับวันนี้เรารู้สึกว่าเราอยู่ก้นบึ้งของเหวมันปีนยากเหลือเกิน วันนี้เราอาจจะรู้สึกว่าภูเขาที่มันบังอยู่มันใหญ่มหาศาลเลย อะไรก็แล้วแต่ที่เรารู้สึกว่ามันแบกโลกไว้หนักมาก ผมอยากให้พวกเรานึกกลับมาตัวเองดึงสติมาที่ตัวเองแล้วก็ ค่อยๆทำสิ่งที่เราสามารถทำได้ตรงหน้าของเราทีละก้าวทีละสเต็ปทีละอันทีละอัน ทำเราจะก้าวเข้าไปใกล้เป้าหมายทุกครั้งที่เราเลือกชีวิตเราจะดีขึ้น ทุกครั้งที่เราตัดสินใจโดยที่เราไม่อยู่นิ่งมันจะค่อยๆคืบคลานไปเรื่อยๆอาจารย์ผ่านหลุมดำตรงนั้นมาแล้วนี่ยี่สิบเจ็ดรายการโทษทีสามสิบเจ็ดรายการ ไม่คุยโทรศัพท์ใครสองปี แต่เราค่อยๆก้าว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  ในสุดเรามีวันนี้ เห็นนะครับให้กำลังใจพวกเรา